สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
กลับมาอีกครั้งครับผม
ครับ
ตอนนี้เราจะต้องมาอยู่ในช่วงจับไข่
ครับผม
จับเลยไหมพี่
จับเลยครับ
อ่า
จับบ่อยไหมครับปกติ
<laughs> ไม่ค่อยบ่อยค่ะไม่มีคนให้จับ
ทำไมอ่ะสวยขนาดนี้ทำงานเยอะไง
ก็ไม่มีใช่ วันทำแต่งานค่ะ
อ่า
บอกแล้วถ้าวันหลังไม่มีใครให้จับโทรหาพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะไปให้จับ
ครับ
วันนี้จะไปเขาชนไก่พี่ก็จะไปจับที่เขาชนไก่
ครับผม
ครับ
ไม่ต้องค่ะที่นู่นมีเยอะค่ะไปจับที่นู่น
ว้าย
วันนี้เรามีไข่เล็กไข่ใหญ่ไข่สีมากมายมาให้จับกัน
อ้าว เป็นคำถามบ้าๆบอๆจากทางบ้านนะฮะของเรานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็น
ฮะ เชิญ
สิ่งที่ดีครับเราเช็คเรตติ้งจากคำถามพวกนี้นะฮะ
ครับว่าต้องเลวเท่านั้นถึงจะมาอยู่ในนี้ได้ครับ
ครับผม ว้าย
กี่อันคะ
อัน
ทีละอันทีละอัน
ทีละอันครับปกติจับกี่ฟองอะครับ
จับ
อ๋อนะฮะนั้นระวังนะฮะมันแทงมือนะฮะมันซูเปอร์แมนไข่เหล็ก
มา
ค่ะ
ครับ
เขียว
จับสักไข่เขียวเชียว ถ้าต้องทำ oral sex นะครับ ระหว่างทำไปพร้อมกัน
โอ้โห
หมายถึงท่า69นะครับเข้าใจครับว่าท่า 69นะครับ
อ่ะฮะอ่ะเข้าใจค่ะ
ครับผมระหว่างทำไปพร้อมกันกับผลัดกันทำแบบไหนโอเคกว่ากัน
ถ้าไปพร้อมกันสิคะไม่ต้องคิดมากมาย
อื
เธอก็เสียวเราก็เสียวอะไรอย่างนี้
ม อ๋อ
ใช่ค่ะ
บ่อยไหม
บ่อยไหมหรอไม่บ่อย
ท่านี้เป็นความสำคัญของผู้หญิงไหม
สำคัญพี่สำคัญสิ
สำคัญไหม
ใช่สำคัญ
ถ้าผู้ชายไม่ทำโอเคไหม
โอเคไหมเหรอถ้าเกิดเขาแบบว่าเน้นเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็โอเคค่ะ
เหรอ
ในเรื่องอื่นคือ
คือแบบว่าอย่างเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเน้นแรงเน้นเร็วให้เราอะไรเงี้ยโอเคเรื่องนี้ก็อนุโลมไป
อ๋อก็คือไม่ได้แบบว่าเป็นต้องนะไม่ถึงคำใช้คำว่าต้องใช่ไหม
ไม่ ไม่ต้องอะไร
ถ้าอย่างนั้นถามหน่อยถ้าผู้ชายเนี่ยใจมากเลยนะ
อ่าฮะ
แต่เสร็จเร็ว
อ่า
กับผู้ชายเนี่ยเปิดออกมานี่เท่านี้ปัง นี่แบบพี่กวางเลยเปิดมาเท่านี้
อ้าวทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะมาด้วยกัน
แต่นานมากแต่นานมากแต่นานมากเรื่องอะไร
หนูชอบหนูไม่ชอบนานมากอ่ะเอาใหญ่เสร็จเร็วก็ได้
เฮ้ยแต่เร็วมันเร็วแบบปุ๊บอ้อเสร็จเลยนะ
แบบอย่างนี้นะ
โอ้โหยังไงก็ไม่ไหวมั้ง
นิวนิว
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วอะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะหาซื้อยาให้เขากินเองค่ะ
อ๋
อ๋อ
เอางั้นก็ได้ค่ะ
อถ้าผู้ชายบอกก่อนทำปุ๊บผู้ชายบอกขอกินยาก่อนของเราไม่ขันนะเราขอกินยาก่อน
อ่า อ่า
นิวจะทำต่อไหมหรือแบบเฉยๆเป็นเรื่องปกติ
มันปกตินะพี่ เออก็เคยเจอ
จริงเหรอ จริงปะ
ใช่มันเป็นเรื่องปกติอะเราก็ต้องใจเขาใจเราถ้าเกิดเราแบบ <sighs> แบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเสียกำลังใจถูกไหมคะแล้วก็แบบว่าเขาไม่อยากให้เขาเครียด
อืม อ่า
เลิกเลยไหม
ไม่เลิกค่ะถ้ารักก็ไม่เลิกใช่เพราะว่า
ยังคบต่อไหม ไม่ละคนนั้นอะเลิกเลยไหม
เลิกไปแล้ว
<laughs>
ตกรอบไปแล้วนะครับ
ตกรอบไปแล้วนะครับ
ครับ
เลิกไปแล้วค่ะ
คบกันแป๊บเดียวนะฮะตั้งแต่มันกินยาแล้วครับ
ครับ ครับผม
แล้วถ้าเกิดแบบสมมุติว่า ไปถึงจังหวะที่เราจะ featuring กันนะ
ค่ะ
บังเอิญผู้ชายเฮ้ยนิว ถึงแล้วนะถึงเวลาแล้วนิวเราไม่มีถุงยาง
เธอต้องออกไปซื้อ
เฮ้ยนี่มันอยู่ในซอยเปี่ยวอะออกไปก็ไกล
ไงก็ไม่ให้ไม่เอา
แล้วบอกเราลงไปขึ้นมาเธอหลับเราทำไงอะ
เออ
ไม่หลับเดี๋ยวรอ
โอ้เราเมาจะตายอะขับไม่ไหวอะเนี่ย
เดี๋ยวดูหนังโป๊รอเลยเนี่ย
โอ้ยังไงก็ต้องไปซื้อใช่ป่ะ
ใจแข็งใจแข็ง
ใช่ค่ะต้องไปซื้อ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถปุ๊บแบบเฮ้ยเราไม่มีถุงยางอะเธอลงไปซื้อดิจอดรถนี้จอดนานไม่ได้อะ
ให้หนูลงไปซื้อเหรอ
เออลงไปซื้อได้ไหม
เคยป่ะเคยป่ะ
ไม่เคยหนูไม่กล้าซื้อ
กล้าไหม
จริงเหรอ
อ่ะใช่ไปหยอดตู้ในห้องน้ำได้ป่ะหนูเคยเห็นอยู่
เอาเหรอ
อ่ะถ้าใช้ให้ไปหยอดตู้ในห้องน้ำโอเคป่ะ
เออ
ได้โอเคมันไม่มีคนเห็นไงพี่
อ๋อ โอเค
ห้องน้ำหญิงมีไหมไม่เคยรู้เลยนะรู้แต่ห้องน้ำชายมีแต่ห้องน้ำหญิงมีไหม
มันมี ห้องน้ำหญิงไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดมีน่าจะมีที่ปั๊มบางจากห้องน้ำชายเราก็เดินเข้าไปเลยไปกด
จริงเหรอโอ้โหนี่รู้ถึงขนาดปั๊มเลยเหรอ
นี่รู้ยี่ห้อเลยนะ
ไม่ใช่ก็หนูเคยเห็น
เคยเห็นแล้วไปเห็นได้ไงห้องน้ำชาย
ใช่
มันต้องเคยกดนั่นแหละ
มัน
เออ
<laughs> ไม่เคยกดมีคนกดให้
อ๋อเหรออ๋
อ๋อ
ใช่
ออ่ะถ้าอย่างนั้นถามหน่อยถ้าสมมุติว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้น ผู้ชายสามารถ one night stand กับนิวนิวได้ไหม
ได้ไหมเหรอ
เออ
ไม่อ่ะ
เคยเกิดขึ้นไหม
เคยเกิดขึ้นไหมมันก็เคยเกิดขึ้นนะแต่
ผู้ชายแบบไหนที่สามารถทำให้นิวนิวเอวเด้ง one night stand ได้ครับ
แบบไหนเหรอ
เออ
เรา ยังไงอะมันอยู่ที่ถูกใจอะ
แบบไหนถูกใจนิว
แบบไหนถูกใจ
นอกจากตีขาว
แบบไหนถูกใจใช่ไหม
แบบถูกใจเลยอะคนนี้มาปุ๊บ
ก็เล่าเรื่องจริงไปเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออ
ไม่รู้สิมันต้องลองครั้งแรกก่อนแล้วมันถึงจะรู้ว่าถูกใจหรือเปล่า
เอ้าแต่ครั้งแรกที่เจอกันมันก็ยังไม่ได้ลองกันไง
ค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าโอเคเลยใช่ไหมพี่หนูชอบผู้ชายแบบว่า สูงกว่าหนูนะแล้วแบบว่าเขาดูแบบว่า smart smart เท่ใส่แว่นตี๋แล้วแต่ว่าชอบผู้ชายขนเยอะค่ะ
ต้องรอบ
<laughs> ชอบแบบว่าต้องเยอะกว่านี้ต้องแขนแบบว่าเยอะมากใช่
เยอะกว่านี้ก็ลิงแล้วคุณ
โอ้
ไม่พี่จริงๆมัน แบบว่าเยอะแบบผู้ชายขนเยอะอะพี่เคยเห็นไหมแบบมันดูเซ็กซี่ด้วยนะแบบมีขนหน้าอกอะไรเงี้ยขนตูดเยอะๆอย่างเงี้ยหนูชอบ
บ้านดูสกปรกเปล่า บ้า
คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน
ไอ้นี่เป็นลักษณะสกปรกชัด
มันไม่ได้สกปรกเขาขนเยอะเขาคือเขาฮอร์โมนเยอะไงพี่ผู้ชายพวกเนี้ยก็คือจัดจะอยู่ในกลุ่มเซ็กจัด
อ๋อ
ไป
คนมีขนเยอะอะเซ็กจัด
เราเซ็กจัดนะเนี่ย
โอเคอ่ะ
ใช่
โอ้ ไม่มีปฏิเสธเลยเว้ย
นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยพี่แขนพี่ยังไม่
อย่างนี้พี่ก็ตกรอบไปดิขาวๆอย่างเงี้ย
แปลว่าพี่อ่ะอ่อนไม่
รู้ได้ไง
น่าจะเป็นแบบว่ากล้วยอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไง
ไม่รู้ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย
แม่อย่านะอย่านะ หางจระเข้ยังเรียกพี่เลยนะพี่บอกก่อน
ไม่เชื่อ
จระเข้ตัวเนี้ยโดนไปแล้วนะ
โดนแล้วนะ เฟ่ๆชัดเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ก็ต้องลองไงเราจะได้รู้ไงครั้งแรกเป็นยังไง
อื
จับไข่ดีกว่า
ม
อ่ะไปฟองต่อไปคำถามต่อไปจากทางบ้านครับผมถามว่าคุณคิดว่าใน1สัปดาห์ซ้ำกี่ครั้งกำลังดี
ครับผม อ๋อ
กี่ครั้งกำลังดีใช่ไหม เออสักสามค่ะ
3 ครั้ง
สาม ต่ออาทิตย์ค่ะ
3 ครั้งต่ออาทิตย์
ใช่แต่คือวันหนึ่งเนี่ย กี่ยกก็เรื่องของมัน
สถิติสูงสุดต่อวัน
โอ้โห
10ได้มั้ง
บ้า
บ้าจริงเหรอ
ใช่ก็ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยไง
ไปหิวมาจากไหน
เราไม่ได้หิวผู้ชายเขาหิวเราก็สนองเขาเสนอมาเราก็สนองไง
อ๋อเหรอ 10
10 ครั้งเลยเหรอ
ใช่
ครั้ง
เกือบเกือบได้
เกือบได้
โอ้
ใช่
7 8 9 10
ก็ เขาก็ลุกขึ้นไม่ได้นะคะฟ้าเหลือง
อายุเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นอ่ะ
อายุเท่าไหร่เหรอ น่าจะ22
เขานะ
เขาเหรอ20กว่า25 26
อ๋อโหยังฟิตอยู่เลยนะ10
อืม
กว่าครั้งโห
ทำมาหากินกันเลย
ไม่ต้องทำอะไรกันเลยอ่ะวันๆอ่ะ <laughs> ถามอะไรลืมเลยพอเจอ10
ไม่ได้หมายความว่าแบบว่าทุกวัน10ครั้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออประมาณนั้น
กว่าครั้งเข้าไป เออ ไม่ผู้ชายสุว่าเขาทำกัน โห3อาทิตย์ละ3 ครั้งเดือนหนึ่ง12 ครั้งเลยนะ
อ่า
ถ้าผู้ชายบอกไม่ไหวทำได้เดือนละครั้งได้ไหม
หนูไม่ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้ว
ได้เดือนละครั้ง
ได้ไม่มีปัญหา
เป็นแฟนกันได้ไหม
ได้
2 เดือนครั้ง
ได้
3 เดือนครั้ง
นานไป
เออไม่ได้ฮะ
เออต้องมีระยะเวลา
ไม่เอาอ่ะ
เอางี้ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเรารักมากขับมอไซค์ก็ผ่าน
เอาอีกแล้ว
บินปั๊บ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 ติดกระท่อยเสียต่อไม่ได้
ให้รู้สึกไม่สบายใจในการขับรถกลับบ้านอีกแล้ว
เลิกไหม
ถ้ารักมากก็ไม่เลิกอะค่ะ
รักมากเลยนะ
อาจจะไม่เลิกไม่เลิกหรอก
แต่ทำไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้อะค่ะ
ครับผม เราจะไปมีกิ๊กไหม
มีกิ๊กไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งค่ะแต่ว่า
ครับผมไอเลวครับ
จะให้เขาจะ <laughs> ให้เขาสั่งแบบว่าอุปกรณ์มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นแฟนกันเข้ามาในบ้านพี่ เจอตุ๊กตายางวางอยู่ในห้อง นั่งท่านี้เนาะ มีคราบใช้แล้ว
เตงนี่เพื่อนเรา
เออเลิกไหม
ไม่ค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
คิดว่ามันเป็นโรคจิตไหม
คนเราเป็นโรคจิตทุกคนนะพี่ก็โรคจิตหนูก็โรคจิตพี่ก็โรคจิต
บ้า
บ้าไม่มี
จริงเอาบอกดิพี่ไม่ดูหนังโป๊
นี่
ไม่ดูพี่ไม่เคย
มาไม่พี่ไม่เถียง
ไม่ดู
ผมไม่ดูหนังโป๊
แล้วพี่ดูอะไร
แห่งเป็นเหยื่ออีกแล้ว
ผมดูแต่คลิปอย่างเดียว
นั่นแหละ
มา
ตกเป็นเหยื่ออีกแล้ว
ไปข้างแสงแล้วครับ
นั่นแหละคลิปนั่นแหละคนเรามันมีความเป็นโรคจิตกันทุกคนอ่ะพี่หนูก็ดูว่าหนูเนี่ยหน้าหนูอาจจะใสๆแอบแบลอย่างนี้หนูก็ดู
เหรอ เอาตรงไหนมาใส่อะเอว
ว่างๆใส่หัวไปไงพี่หนูยังพูดไม่จบเลย
อ๋อเอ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 อ
ใช่
เออแล้วผู้หญิงเขาดูหนังโป๊ทำไมกันอ่ะ
เออนะ
ไม่มันเบื่อเบื่อว่างๆแบบมันคลายเครียดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเพื่อนจะดึงเข้าแบบว่า18บวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เด้งเด้งขึ้นมาบางวันเป็นพันเลยไม่รู้ใครส่งอะไรมาบ้างอ่ะเข้าไปดูบ้างอาจจะเจอแบบว่าคลิปใหม่ๆหลุดดาราอะไรอ๋อหุ้ยมันหัวข้อมันน่าเข้าไปดูก็เข้าไปดูหน่อยอ่ะไม่ใช่
อ่า
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเจอคลิปหลุด ของเรากับแฟน เออ เราจะทำยังไง
ทำยังไงเหรอหนูจะไปฆ่ามันก่อนเลยค่ะ
เหรออ่ะสมมติอย่างนี้ไปถึงปุ๊บเปิดคอมพิวเตอร์มันคลิปเราเด้งขึ้นมาระหว่าง featuring กันอยู่ทำยังไง
ไปแจ้งความ
แล้วจะทำยังไงกับมันแจ้งความเฉย
แล้วแต่เขา เออ
แจ้งความแล้วก็ ไปด่ามันนะคงทำอะไรมันไม่ได้อะค่ะ
อ๋
หลุดไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อแต่ว่ายังไม่ได้หลุดนะแต่อยู่ในคอม
อยู่ในคอมเหรอถ้าอยู่ในคอม
ตัวเองเราเก็บไว้แบบเก็บไว้ดูเล่นเวลาตัวเองไปทำงานเขาชนไก่เงี้ยเราก็คิดถึงตัวเองอ่ะ
ก็ให้ ไม่ได้เราไว้ใจใครไม่ได้เพราะว่าเลิกกันวันหนึ่งก็คือคนอื่นถูกไหมคะเขาจะแบล็กเมล์เราหักหลังเราตอนไหนก็ได้
อืม เคยมีคนขอไหม
ไม่มีค่ะมีแบบว่าเออเดินถ่ายคลิปป้าอะไรอย่างเงี้ยไม่อะ
อ่ะสมมุติไม่เจอคลิปเราเจอคลิปคนอื่น คลิปแฟนเก่า
คลิปคนอื่นกับแฟน
คลิปมันกับแฟนเก่า
อ๋อ ไม่อะก็ให้ลบ
เลิกไหม
ไม่เลิกมันก็คืออดีตใช่ไหมคะ
แต่ก็อาจจะทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรอย่างงี้งัดนิดนึง
ทะเลาะแน่ทะเลาะแน่บ้านแตกแน่ค่ะ
บ้านแตกเลยฮะ
ใช่
แล้วคลิปเราอยู่ไหนอะคลิปเราอยู่ไหนอะ
ไม่
ส่งเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาส่งเซิร์ฟเวอร์แล้ว
ตั้งกล้องเดี๋ยวนี้ตั้งกล้องเดี๋ยวนี้
ไม่มี
เออ
ไม่เอาไม่ชอบตั้งกล้องดูอ่ะดูในกระจกก็ได้มั้ง
เอาเหรอ เหรอ
อืม
พี่ไม่เคยทำเลยอะไปสอนพี่ทำหน่อยแล้วกันนะ เอออ่ะจับไข่ต่อดีกว่า
ไป
ใส่น้ำเงินมั่ง
ครับ
เออ
คำถามต่อไป เซ็กนอกสถานที่ครับผมที่คุณอยากจะลอง
เป็นนอกสถานที่ที่อยากจะลองใช่ไหมคะ
เคยลองไหม
เคย ในรถ
ที่ไหน จอดที่ไหน
ในป่า
เรื่องอะไรครับเราไม่ได้ป่าไปทำอะไร
เออป่าที่ไหน
ป่าแถวไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็มันมืดอ่ะ
เหรอ
ก็มันมืดก็เข้าไป
ในกรุงเทพไหม
กรุงเทพ
จอดป่าตรงไหนวะกรุงเทพ
บ้านหนูอยู่ชานเมืองอะพี่ฝั่งธน
ฝั่งธน
ใช
อ๋ออ่ยู่แถวนครปฐมออกไปทางนครปฐมหน่อย
เกือบถึง
ไปอยู่แถวพุทธมณฑล
ประมาณนั้น
อย่าไปบอกเขาเขารู้หมดว่าเราไปจอดด้วยกัน
ก็เราไปจอดด้วยกันไง
ป่าไหนวะ บ้านอยู่แถวนี้ยังไม่เห็นป่า
เออ อยู่แถวไหนวะป่าเหรอเออ
อยู่สายแถวๆนั่นแหละสายสี่สายนู่นอ่ะ
คำพูดอะไรที่เราจะชวนกันไปในป่า
พี่เข้าใจไหมว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเวลาเราแบบว่าได้เสียกันใหม่ๆอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่ะ
เออ
เราก็จะแบบว่าอะไรนิดหน่อยแบบเงี้ยสมมติรถตกหลุมอย่างนี้ใช่ไหมโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยเจ๊งทำอย่างนั้นทำไมอ่ะถูกปะพี่แล้วแบบทำไมอ่ะเจ๊งอย่างเงี้ยเวลาแบบว่านั่งรถอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็จะแบบว่าชอบเป็นคนชอบจับอะไรเงี้ยก็ไปจับอะไรอย่างเงี้ยเออเล่นเลยประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะ
จับอะไรคันเกียร์
จับ ก็เหมือนคันเกียร์อะไรที่เหมือนคันเกียร์ก็จับอันนั้นแหละ
อ๋
จับเล่นสักพักไปไม่ถึง
เออใช่
อ
บ้านแล้ว
อ่ะนอกจากริมถนนในป่ามีที่อื่นอีกไหม
ประมาณนั้น ไม่มีไม่เคยแล้วไม่เคยพิสดารขนาดนั้นหนูไม่ชอบไปโรงแรมถ้าเกิดไปก็คือไปบ้านเธอเลยถ้าเธอไม่พาไปบ้านเราก็ไม่โอเคครั้งแรก
อืม
โอเคเออ
อาจจะที่อื่นไปแบบว่าสถานที่นอกแบบว่ามีตรง meeting ที่โรงแรมอย่างเงี้ยแต่คือหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบใช้ห้องน้ำนอกสถานที่
อ๋อถ้าอ๋อโอเคถ้างั้นพี่รู้แล้วคนที่จะจีบนิวนิวได้ต้องพานิวนิวอะปวดฉี่ก่อน
อืม
ปวดฉี่จนนิวนิวบอกเธอฉันอยากเข้าห้องน้ำแล้วอะ
อ่าปั๊มไม่ได้
ปั๊มไม่ได้โรงแรมไม่ได้
โรงแรมไม่ได้
ต้องไปบ้านเราแล้วอะตัวเอง
ไปบ้านเราแล้วกัน
โอเคปวดฉี่ยัง
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ไปเลี้ยงน้ำ10 ขวด
เอาเลยเดี๋ยวจัดน้ำมา
โอเคก็เดี๋ยวขอพักไปซื้อน้ำให้นิวนิวก่อน
ครับผมนะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะกับ
ครับผม
Singha เจ้าสำราญ
ก็ว่าด้วยเรื่องเจ้าชู้
ของ
ของผู้ชายคนนี้แหละ
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์